ถ้าวันนี้นะครับคุณตื่นขึ้นมาแล้วคุณรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจ หรือคุณรู้สึกว่าคุณน่ะมีไม่เหมือนใคร คุณมีไม่เท่าใคร คุณด้อยกว่าคนอื่น คุณมีชีวิตที่ ด้อยกว่าใครทุกคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าคุณลองฟังบทความนี้ให้ดีนะครับ แล้วคุณจะเข้าใจเลยว่าคุณดีฝากคนเยอะแยะมากมาย ถ้าคุณเปิดตู้เย็นมา มีของกิน มีบ้านคุ้มกะลาหัว มีเตียงให้นอน คุณรวยฝ่า 75% ของคนทั้งโลกแล้ว ถ้าคุณเปิดกระเป๋าตังค์แล้วมีเงินแม้จะเป็นแค่เศษเหรียญ คุณจะไปที่ไหนก็ได้ไป คุณอยู่ใน 18% ของคนรวยทั้งโลก ถ้าคุณยังหายใจอยู่ แข็งแรง ไม่เจ็บไข้ คุณโชคดีฝ่าคนนับล้านที่กำลังจะตายในอาทิตย์นี้หรือวันนี้ ถ้าคุณได้ยินบทความนี้อย่างเข้าใจ คุณโชคดีฝ่าคนนับล้านที่หูยังได้ยิน ยังได้ฟัง และสมองไม่พิการ ชีวิตไม่ได้อยู่เพื่อบ่นถึงความเจ็บปวด หรือความเศร้าสลด มีเป็นล้านเหตุผลที่จะยินดีกับชีวิตที่มีความสุข นั่นก็คือว่าจากบทความนะครับที่คุณได้ยินเนี่ย ผมต้องบอกเลยว่าวันเนี้ย คุณอยู่อย่างมีความสุข หรือไม่มีความสุขเนี่ยอยู่ที่ตัวคุณ อยู่ที่ความคิดคุณ อยู่ที่คุณจะเอาเหตุผลอะไรมาทำให้ตัวคุณมีความสุข หรือมีความทุกข์เท่านั้นเอง วันนี้ถ้าเกิดคุณอยากมีความสุข คุณลองมองหาเหตุผลที่จะให้ตัวคุณมีความสุข ดีฝ่าที่จะไปมองหาเหตุผลทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ วันนี้สุขหรือทุกข์อยู่ที่เราคิด อยู่ที่เราจะคิดว่ามันจะสุขก็คือสุข อยู่ที่เราจะคิดว่ามันคือทุกข์มันก็คือทุกข์จำไว้เลยนะครับว่าวันนี้เรายังโชคดีฝ่าคนอีกนับล้าน ที่บางคนเนี่ยไม่ได้ตื่นขึ้นมาเพื่อจะลืมตาดูโลกด้วยซ้ำวันนี้เราตื่นขึ้นมาเรายังได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง เรายังได้มีความรู้สึกหิว เราได้ความรู้สึกร้อนหนาว หลาย ๆ คนไม่มีความรู้สึก เรายังได้เดินออกไปข้างนอก ไปไหนต่อไหน หลาย ๆ คนนอนอยู่แค่ติดเตียง ไปไหนไม่ได้ นี่แหละครับ คือความสุขที่อยู่ข้างตัวเรา วันนี้อย่าเอาเราไปเทียบกับใคร อย่าเอาเราไปเปรียบกับใคร แต่จงใช้ชีวิตในแบบของเรา